สวัสดีครับพี่สวัสดีเนาะวันนี้พาไปชมอาสวนไม้ อ่าเสี่ยหมานฮาตลอดเนาะก็จะมีอ่าหลายต้นฮะอันนี้ก็ที่ถ่ายทำอ่าที่มองเห็นเนี้ยหน้ายี่สิบสองนี่ก็คือ อ่าต้นมหาโชค หรือว่าไทรกลางฮะตระกูลไทรฮะ เนาะ ตระกูลไทร อันนี้ฮะต้นมหาโชคครับพี่ เนาะก็จะเป็นอ่าลูกลักษณะอ่ามะเดื่อลูกเล็กหน่อย เนาะสีขาว นี่ฮะต้นมหาโชคครับ ฮะเยอะแยะมากมายเลยฮะ เนาะพิกัดอยู่ที่ตำบลโชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีมีไซส์ใหญ่ฮะไซส์หน้าสามสิบสี่สิบมีฮะ อันนี้ก็จะมีไซส์อ่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบสอง สิบสามสิบห้าฮะ หน้าแปดเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่ามหาโชคฝั่งนู้นก็มหาโชคนะพี่ เนาะเดี๋ยวพาไปดู เนี่ยมหาโชคทั้งนั้นเลยพี่ ต้นไทรใหญ่ๆเนาะนี่เลยฮะอันนี้ก็หน้าอ่ายี่ห้าฮะ ยี่ห้ายี่สิบเจ็ด สามสิบแปด นี่ฮะทรงสวย ครับพิกัดอยู่ที่ตำบลชมนะพี่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี นี่ฮะ มหาโชคหรือว่าไทรกลางฮะ เนาะ ก็จะมีหลายต้นฮะมะม่วงก็มีฮะพี่เดี๋ยวจะถ่ายทำต้นมหาโชคก่อนเนาะเนี่ยต้นนี้สวยมากเนาะอันนี้หน้าสามสิบแปด นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็หน้าสามสิบแปดพี่ นี่ต้นนี้ราคาก็อ่าห้าหมื่นห้านะพี่ ต้นนี้นะ สอบถามได้นะพี่ ต้นนี้หน้าอ่ายี่สิบสอง นี่ก็สวย มหาโชคทั้งนั้นเลยพี่มหาโชคเนาะ สวนเสี่ยหมัน พันไม้ฮะพิกัดตำบลโชมอำเภอกอยต้นนี้ก็แก้วนะต้นแก้ว เห็นไหม ต้นแก้วเพิ่งขุดอ่าล้อมเข้ามากำลังปลิใบเยอะเลยฮะออกดอกด้วยสวย นี่ฮะออกดอก เนาะ ออกดอกเลยครับ นี่ ต้นแก้วฮะต้นแก้ว เอาไปอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีอ่า สะเดาเนาะ สะเดาอันนั้นก็จะเป็นอ่าปลาอ่าเขาเรียกอะไรอ่า หมากเตี้ยครับหมากเตี้ยเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่ามะม่วงฮะมะม่วง เพิ่งขุด เข้ามากำลังแตกใบหมดนะฮะ อันนี้ไซไซไซ อ่าอันนี้ไซกลาง เนาะหรือมหาโชค อันนี้หน้าสิบเจ็ด นะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวพามาชมก็จะเป็น ปีบฮะหรือว่ากาสลองพี่ นะปีบหรือว่ากาสลอง เนี่ย มีหน้าสิบสองสิบเอ็ด หน้าสิบพี่ ต้นกาสลองหรือว่าปีบอะพี่ปีบขาว ดอกหอมสวยอะพี่ เนาะ ด้านในก็จะเป็น อ่ามะม่วง เนาะมะม่วง มีมะม่วงเบาครับมะม่วงเบามะม่วง มะม่วงเบากับอ่าแก้วขมิ้นฮะ ด้านนี้ก็จะเป็น เอ่อ นี่ฮะต้นมะม่วงเบาฮะ นี่ฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่ะ มะม่วง แก้วขมิ้น สนใจ สอบถามราคาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามสวนเสี่ยหมานพันไม้ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี เนาะ มาอุดหนุนหน่อยเนาะ <laughs> แล้วมีมะพร้าวนะพี่มะพร้าวเนี่ยเดี๋ยวพาไปชมภาพมันจะสั่นๆหน่อย อันนี้อันนี้ในมะม่วงฮะมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ย เนี่ยมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ย อ่าไซส์นี้ไซส์เมตรเมตรห้าสิบฮะเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรห้าสิบฮะ เนี่ย เยอะเป็นพันๆต้นเลยพี่ นี่ครับ นี่นะ เอ่อถ้าเกิดใครจะปลูก อ่ามะอ่ามะพร้าวพันเตี้ยนี่ครับผมมีนะฮะสนใจติดต่อได้แล้วพี่เนาะปลูก ที่ว่างเปล่าเนาะ หลีกเลี่ยงหนีภาษี อ่านี่ใช้มะพร้าวเลย ครับผมก็มีหลายราคาครับพี่ หนึ่งร้อยขึ้นไปเนาะ หนึ่งเมตรหนึ่งร้อย ถึงร้อยถึงร้อยหกสิบครับพี่ เนาะ นี่มะพร้าว น้ำหอมพันเตี้ย ก็สนใจก็โทรติดต่อสอบถามราคาแล้วก็ ต้นไม้ได้นะฮะ เนาะ รับ จัดหาต้นไม้ ขุดล้อมตามสั่งก็ทำนะฮะพี่ เนาะศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม พิกัดตำบลชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ครับสวัสดีครับ